มติครม.ในวันนี้นะคะ เปิดข้อสั่งการเยียวยาช่วยเหลือกระตุ้นเศรษฐกิจพี่น้องประชาชนด้านใดบ้าง ติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารแถลงมติครม.กันเลยค่ะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้เป็นการประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งที่ 29/2568 ครับมีข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรี รักษาการดังต่อไปนี้นะครับรัฐบาลเชิญชวนให้ส่วนราชการและประชาชนสวมเสื้อสีเหลืองในเดือนมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขณะที่รักษาการนายกรัฐมนตรีครับได้มีการสั่งการหลายประเด็นดังต่อไปนี้นะครับในเดือนมหามงคลครับขอให้ส่วนราชการร่วมกันแสดงความจงรักภักดีน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม 2568 ดังนี้นะครับขอให้หน่วยราชการและรัฐวิสาหกิจหน่วยงานความมั่นคงภาคเอกชนและประชาชนร่วมใจกันแต่งกายด้วยเสื้อสีเหลืองเพื่อแสดงความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและการแสดงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ตั้งแต่วันจันทร์ที่ 28 กรกฎาคมนะครับไปจนถึงวันศุกร์ที่ 1 สิงหาคมปีนี้ครับ ข้อที่ 2 ครับ มีการสั่งการเรื่องของการสื่อสารของหน่วยงานภาครัฐทุกหน่วยงานนะครับเนื่องจากปัจจุบันการสื่อสารในยุคดิจิตอล ปัจจุบันมีโซเชียลมีเดียและก็มีอิทธิพลมากมายต่อการรับรู้ของพี่น้องประชาชนอย่างมากนะครับซึ่งไม่ว่าจะเป็นข่าวสารบ้านเมืองที่มีการบิดเบือนและอาจจะขาดการตรวจสอบนะครับที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนั้นก็สั่งการครับให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นการรับแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายต่างๆเพื่อให้เกิดการแก้ไขสถานการณ์อย่างทันเหตุการณ์ โดยใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมระบุสถานที่เหตุการณ์ผู้แจ้งให้ชัดเจนและแก้ไขให้ทันเวลาสามารถตรวจสอบได้ครับโดยขอให้ยึดแนวทางของ Traffic Fondue ของกรุงเทพมหานครและหน่วยงานภาครัฐอื่นๆที่นำไปใช้อย่างได้ผลครับส่วนการแจ้งเบาะแสอาชญากรรมยาเสพติดและอาชญากรรมออนไลน์คอร์รัปชัน ต้องให้หลักประกันในการ รักษาข้อมูลความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนที่เป็นผู้แจ้งนะครับซึ่งก็ขอให้ทุกหน่วยงานเร่งดำเนินการครับในขณะเดียวกันครับในช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนมีพายุเข้าในหลายพื้นที่ของประเทศทั้งภาคเหนืออีสานกลางใต้นะครับอาจจะส่งผลให้เกิดน้ำท่วมจึงขอสั่งการให้กรมอุตุนิยมวิทยากรมทรัพยากรธรณีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยร่วมกับกรมประชาสัมพันธ์และหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องครับร่วมกันทำงานอย่างใกล้ชิดตลอด 24 ชั่วโมงเพื่อให้การเตือนภัยผ่านระบบ Cell Broadcast หรือว่าการเตือนภัยในรายพื้นที่ในรายจังหวัดที่คนไทยรู้จักกันดีก็ขอให้สื่อสารอย่างใกล้ชิดและก็รวดเร็วข้อความต้องชัดเจนเป็นต้นครับ เรื่องต่อมาครับที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครับได้เห็นชอบตามที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาเห็นชอบในการแต่งตั้งนายวิทัยรัตนากรให้ดำรงตำแหน่งผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยหรือที่เรารู้จักกันดีว่าแบงก์ชาตินะครับทดแทนตำแหน่งที่ว่างลงเนื่องจากผู้ว่าการคนปัจจุบันจะครบการดำรงตำแหน่งในวันที่30กันยายนที่จะถึงนี้ครับโดยผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยคนใหม่จะ รับตำแหน่งในวันที่1ตุลาคม 2568 เป็นต้นไปครับ เรื่องต่อมาครับเรื่องของการแก้ไขปัญหาแรงงานของพี่น้องชาวกัมพูชานะครับซึ่งส่วนหนึ่งเข้ามาทำงานในบริเวณแนวชายแดน7จังหวัดครับโดยใช้วิธีการก็คือใช้ border pass หรือว่าบัตรผ่านแดนซึ่งจะเข้ามาอยู่ได้ประมาณสัก30วันแล้วก็ออกไปชายแดนแล้วก็กลับเข้ามาลักษณะเช่นนี้ทำมาหลายสิบปีนะครับซึ่งก็ไม่มีปัญหาอะไรรัฐบาลไทยตอนนั้นก็สามารถให้ใช้บัตรผ่านแดนข้ามมาทำงาน7จังหวัดในพื้นที่ภาคตะวันออกแล้วก็กลับไปอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันที่ผ่านมาครับมีการเปิดปิดด่านไม่ตรงกันรัฐบาลไทยย้ำนะครับว่าเรายังคงเปิดด่านตั้งแต่ 8 นาฬิกาไปจนถึง 16 นาฬิกาในทุกช่องทางที่เราสามารถเปิดอยู่ในขณะนี้นะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันทางฝั่งกัมพูชานั้นก็เปิดไม่ตรงกันบ้างทำให้แรงงานไม่สามารถเดินทางกลับออกไปที่ประเทศเขาและกลับเข้ามาใหม่ได้ ล่าสุดครับที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครับมีมติเห็นชอบอนุญาตให้ คนทำงานของชาวกัมพูชาเนี่ยนะครับสามารถอยู่ต่อได้7เดือนโทษครับสามารถอยู่ต่อได้อีก6เดือนนะครับโดยหลังจากที่มติครม.นี้เนี่ยนะครับพิจารณาผ่านแล้ว พี่น้องชาวกัมพูชาที่ทำงานอยู่แนวชายแดนก็สามารถไปขออนุญาตต่อใบอนุญาตได้โดยไม่ต้องออกไปที่ชายแดนไปจ็อบแล้วก็กลับเข้ามาอีกนะครับทั้งหมดนี้คือ3เรื่องของการประชุมคณะรัฐมนตรีครับที่เหลือจะให้ท่านรองศศิการวัฒนจันทร์ได้แถลงข่าวต่อเชิญเลยครับท่านรองครับ
สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนที่รักท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีไปยัง พี่น้องประชาชนทางบ้านที่กำลังรับชมอยู่ในทุกแพลตฟอร์มค่ะ ดิฉันศศิการวัฒนจันทร์ค่ะ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ วันนี้มี 3 เรื่องสำคัญมาแถลงให้ทราบกันนะคะ เรื่องแรกค่ะ คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบแผนปฏิบัติการขับเคลื่อนวาระแห่งชาติ การแก้ไขปัญหามลพิษด้านฝุ่นละออง ฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2568 ถึง 2570 และระยะ 5 ปีต่อไปค่ะ โดยได้มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดทำโครงการและกิจกรรมต่างๆ เพื่อดำเนินการตามแผนปฏิบัติการ การแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองฉบับที่ 2 นี้ค่ะ ทั้งนี้นะคะได้ให้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ ได้รับการยกเว้นการปฏิบัติตามมติคณะรัฐมนตรีในวันที่ 4 ธันวาคม 2560 3 ธันวาคม 2562 15 ธันวาคม 2563 และวันที่ 27 เมษายน 2564 ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับการจัดทำแผนระดับ 3 ค่ะ ทั้งนี้นะคะปัญหามลพิษฝุ่นละออง PM 2.5 ค่ะเป็นวิกฤตเร่งด่วนที่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อสุขภาพของพี่น้องประชาชนนะคะทั้งสถานการณ์สิ่งแวดล้อมตลอดจนเศรษฐกิจของประเทศค่ะ แผนปฏิบัติการขับเคลื่อนวาระแห่งชาติการแก้ไขปัญหามลพิษด้านฝุ่นละอองฉบับที่ 2 ของปี 2568 จนถึง 70 และระยะ 5 ปีต่อไปนะคะก็ได้ผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติแล้วนะคะเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2568 ที่ผ่านมาค่ะซึ่งก็จะมีวัตถุประสงค์ในการยกระดับมาตรการแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองในทุกๆมิตินะคะโดยที่จะให้ความสำคัญกับการป้องกันและควบคุมมลพิษทางอากาศจากแหล่งกำเนิดค่ะโดยจะเน้นการพัฒนาเครื่องมือและกลไกต่างๆค่ะซึ่งแผนดังกล่าวนะคะประกอบไปด้วย 5 มาตรการหลักค่ะ มาตรการแรกค่ะก็คือมาตรการในพื้นที่เมืองนะคะซึ่งจะแบ่งออกเป็น3ภาคส่วนด้วยกันก็คือภาคคมนาคมภาคอุตสาหกรรมและภาคเมืองค่ะในส่วนของภาคคมนาคมจะเป็นการเน้นการมุ่งเน้นการลดการระบายมลพิษจากยานพาหนะการกำหนดพื้นที่ควบคุมพิเศษการส่งเสริมยานพาหนะมลพิษต่ำหรือขับเคลื่อนด้วยพลังงานสะอาดนะคะรวมไปถึงการกำหนดอายุการใช้งานการพัฒนาระบบขนส่งทางบกและทางรางค่ะ ภาคอุตสาหกรรมค่ะจะเป็นการมุ่งเน้นการใช้เชื้อเพลิงเครื่องจักรและกระบวนการผลิตที่ก่อให้เกิดการระบายมลพิษต่ำและภาคเมืองนะคะจะเป็นการมุ่งเน้นการวางผังเมืองการออกแบบเมืองการส่งเสริมการใช้พลังงานแสงอาทิตย์หรือพลังงานสะอาดและการควบคุมฝุ่นที่เกิดจากการก่อสร้างค่ะ ข้อ2ค่ะมาตรการในพื้นที่ป่าค่ะจะเป็นการมุ่งเน้นการบริหารจัดการการเผาในพื้นที่ไฟไหม้ซ้ำซากค่ะ 3. มาตรการในพื้นที่เกษตรกรรมค่ะจะเป็นการมุ่งเน้นการบริหารจัดการกับปัญหาการเผาและ แหล่งกำเนิดมลพิษทางอากาศสำหรับพื้นที่เกษตรกรรมค่ะ มาตรการที่4นะคะมาตรการมลพิษข้ามแดนค่ะจะเป็นการมุ่งเน้นการใช้มาตรการการประสานความร่วมมือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและกำหนดความรับผิดของผู้ก่อซึ่งก่อให้เกิดหรือร่วมก่อให้เกิดมลพิษอากาศข้ามแดนค่ะ มาตรการที่5นะคะจะเป็นมาตรการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการซึ่งก็จะเป็นมาตรการเสริมเพื่อให้การดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหามลพิษมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะซึ่งแผนฉบับที่2นี้นะคะก็จะเป็นการปรับจากแผนแรกที่มีเพียง3มาตรการค่ะโดยจะมีการใช้กลไก3ระดับในการขับเคลื่อนมาตรการทั้งหมดนะคะก็จะได้แก่กลไกระดับชาติกลไกระดับกลุ่มแบบข้ามเขตและกลไกระดับพื้นที่ค่ะ เรื่องที่2ค่ะเรื่องรายงานผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสค่ะ วันนี้นะคะคณะรัฐมนตรีมีมติรับทราบผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐหรือว่า Integrity and Transparency Assessment หรือว่า ITA ค่ะประจำปีงบประมาณ 2567 และเห็นชอบรายงานผลการประเมิน ITA พุทธศักราช 2567 โดยมีหน่วยงานภาครัฐเข้าร่วมการประเมินในครั้งนี้นะคะ 8,325 หน่วยงานทั่วประเทศค่ะและมีผลการประเมินที่ผ่านค่าเป้าหมายตามแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์แห่งชาติประเด็นการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบนะคะจำนวน 7,696 หน่วยงานค่ะโดยมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 93.05 คะแนนสูงกว่าปีที่ผ่านมา 2.86 คะแนนค่ะ ซึ่งหน่วยงานที่มีผลการประเมินระดับสูงนะคะเช่นสำนักงานศาลปกครองธนาคารออมสินและจังหวัดแพร่ค่ะ ทั้งนี้ค่ะคณะกรรมการปปช.ก็มีข้อเสนอแนะในการยกระดับค่าคะแนน ITA และปรับปรุงพัฒนาการประเมิน ITA ดังนี้ค่ะ 1 คือให้หน่วยงานควรวิเคราะห์ปัญหาและการพัฒนารวมทั้งช่องทางการให้บริการในรูปแบบออนไลน์หรือว่า e-service ค่ะเพื่อลดการใช้ดุลพินิจหรือการเลือกปฏิบัติและ2นะคะหน่วยงานควรประกาศเจตนารมณ์นโยบาย No Gift Policy และประชาสัมพันธ์ให้เจ้าหน้าที่ภายในหน่วยงานทราบโดยเคร่งครัดค่ะ ทั้งนี้ค่ะก็ได้กำชับให้หน่วยงานที่ได้รับมอบหมายตามที่ได้มีมติเมื่อวันที่ 4 มกราคม 2565 ให้มีหน้าที่กำกับติดตามและสนับสนุนให้ความช่วยเหลือแก่หน่วยงานภาครัฐที่ยังมีผลการประเมิน ITA ไม่ผ่านตามเป้าหมายนะคะให้สามารถผ่านค่าเป้าหมายได้ตามที่กำหนดไว้ในปีงบประมาณ 2568 ค่ะรวมทั้งให้สำนักงานปปช.รับฟังความคิดเห็นและ ข้อสังเกตของสำนักงานกพร.และปปท.ไปพิจารณาดำเนินการด้วยค่ะส่วนความคิดเห็นต่างๆก็มีดังนี้นะคะจะขออนุญาตยกตัวอย่างค่ะเช่น ควรจะนำข้อมูลของหน่วยงานที่มีการประเมินอยู่ในระดับที่ดีเยี่ยมมาถอดบทเรียนความสำเร็จและจัดทำเป็นกรณีศึกษาต่อไปค่ะและไม่ควรจะใช้เกณฑ์เดียวกันในการประเมินผลงานกับทุกหน่วยค่ะควรจะพิจารณาหลักเกณฑ์การประเมินให้สอดคล้องกับลักษณะงานหรือภารกิจของแต่ละหน่วยงานเพื่อให้มีความชัดเจนมากขึ้นเป็นต้นค่ะ วาระที่3ค่ะเรื่องที่3จะเป็นเรื่องของแต่งตั้งนะคะวันนี้มีหลายกระทรวงด้วยกันค่ะ ขออนุญาตเริ่มด้วยกระทรวงแรกค่ะกระทรวงอุตสาหกรรมค่ะวันนี้คณะรัฐมนตรีมีมติแต่งตั้งรองศาสตราจารย์นพพรลีปรีชานนท์เป็นกรรมการในคณะกรรมการการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยค่ะทั้งนี้ให้มีผลตั้งแต่วันที่คณะรัฐมนตรีแต่งตั้งเป็นต้นไปค่ะ ในส่วนของกระทรวงมหาดไทยค่ะวันนี้คณะรัฐมนตรีมีมติแต่งตั้งนายชนินทร์รุ่งธนเกียรติให้ดำรงตำแหน่งเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะ ในส่วนของกระทรวงวัฒนธรรมค่ะคณะรัฐมนตรีมีมติแต่งตั้งข้าราชการการเมืองจำนวน2ตำแหน่งดังนี้ค่ะ 1. นางสาวสกาวใจภูลสวัสดิ์ให้ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม 2. นายจิรวัฒน์อรัญญกานนท์ให้ดำรงตำแหน่งเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมค่ะทั้งนี้ตั้งแต่วันที่คณะรัฐมนตรีมีมติแต่งตั้งเป็นต้นไปค่ะ 3ค่ะจากกระทรวง4ค่ะจากกระทรวงสาธารณสุขนะคะคณะรัฐมนตรีมีมติแต่งตั้งข้าราชการพลเรือนสามัญสังกัดกระทรวงสาธารณสุขให้ดำรงตำแหน่งประเภทบริหารระดับสูงจำนวน3รายดังนี้ค่ะ 1. นายณัฐพงษ์วงศ์วิวัฒน์ผู้ตรวจราชการกระทรวงสำนักงานปลัดกระทรวงให้ดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมการแพทย์ 2. นางสาวสุภัทราบุญเสริมผู้ตรวจราชการกระทรวงสำนักงานปลัดกระทรวงให้ดำรงตำแหน่งเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาค่ะและ 3 นะคะนายสราวุธบุญสุขผู้ตรวจราชการกระทรวงสำนักงานปลัดกระทรวงให้ดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2568 เป็นต้นไปค่ะ ในส่วนของกระทรวงยุติธรรมค่ะคณะรัฐมนตรีมีมติแต่งตั้งข้าราชการพลเรือนสามัญสังกัดกระทรวงยุติธรรมให้ดำรงตำแหน่งประเภทบริหารระดับสูงจำนวน4รายดังนี้ค่ะ 1. พันตำรวจโทประวุฒิวงศรีนินอธิบดีกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมราชทัณฑ์ 2. นายไตรยฤทธิ์เตมะหิวงศ์รองปลัดกระทรวงสำนักงานปลัดกระทรวงดำรงตำแหน่งอธิบดีคุ้มครองกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ 3. นางสาวรวิวรรณจตุรพิธพรผู้ตรวจราชการกระทรวงสำนักงานปลัดกระทรวงดำรงตำแหน่งรองปลัดกระทรวงสำนักงานปลัดกระทรวงและ 4 ค่ะพันตำรวจตรีสุริยาสิงหกมลอธิบดีกรมควบคุมประพฤติดำรงตำแหน่งเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดค่ะทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2568 เป็นต้นไปค่ะ และกระทรวงแรงงานค่ะวันนี้คณะรัฐมนตรีมีมติแต่งตั้งนายสุรสิทธิ์นิธิวุฒิวรรักษ์เป็นข้าราชการการเมืองตำแหน่งเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานโดยให้มีผลตั้งแต่วันที่คณะรัฐมนตรีมีมติแต่งตั้งเป็นต้นไปค่ะและนั่นก็คือทั้งหมดของ3วาระจากดิฉันค่ะ
ท่านต่อไปเชิญท่านรองโบ๊ทเลยครับเชิญเลยครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนครับพี่น้องประชาชนที่รับฟังอยู่ทางบ้านทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มครับผมอนุกูลพฤกษานุศักดิ์นะครับรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับวันนี้เราก็มีเนื้อหาสาระสำคัญ 2-3 เรื่องนะครับมานำเสนอครับก็จะเป็น2เรื่องที่ค่อนข้างจะมีรายละเอียดและก็ข้อมูลค่อนข้าง มากมายนะครับแต่ว่าผมจะขออนุญาตพูดในหัวข้อสั้นๆให้เข้าใจง่ายตรงนี้นะครับเรื่องที่1นะครับเป็นเรื่องของวิธีการคำนวณประโยชน์ที่ได้รับหรือที่ต้องเสียไปจากการค่าเงินค่าทดแทนที่ต้องลดหรือเพิ่มขึ้น ของการ เวนคืนที่ดินตามสถานที่ภาพที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับวันนี้กระทรวงการคลังนะครับเสนอนะครับ ขอความเห็นชอบนะครับ คำนวณประโยชน์ที่ได้รับที่ต้องเสียไปจำนวนเงินค่าทดแทนที่ต้องลดลงหรือเพิ่มขึ้นและก็ให้หน่วยงานรัฐนะครับนำวิธีการคำนวณตามข้อที่1ที่เสนอนะครับเพื่อประกอบการกำหนดเงินค่าทดแทนการเวนคืนอสังหาริมทรัพย์นะครับเพื่อให้เกิด ความเป็นธรรมแก่ประชาชนผู้ถูกเวนคืนในสังคมต่อไปนะครับสาระสำคัญนะครับพรบว่าด้วยการเวนคืนที่ได้มาซึ่งอสังหาริมทรัพย์พ.ศ. 2562 ครั้งนี้นะครับมีวัตถุประสงค์แห่งการเวนคืนได้การกระทำที่ดินที่เหลืออยู่ในแปลงเดียวกันนั้นที่มีราคาสูงขึ้นให้เอาราคาที่สูงขึ้นนั้นหักออกจากเงินค่าทดแทน แต่ไม่ว่ากรณีจะเป็นประการใดจะหักออกไม่เกิน50%นะครับส่วนที่ดินที่อยู่ในแปลงเดียวกันที่มีราคาลดลงก็ให้กำหนดเงินค่าทดแทนสำหรับที่ดินที่มีราคาลดลงให้แก่ผู้ที่ได้เสียหายนะครับ ต่อมานะครับคณะกรรมการได้มีการจัดการประชุมคณะกรรมการจะทำร่างกฎหมายลำดับรองตามกฎหมายว่าด้วยการเวนคืนและได้มาซึ่งอสังหาริมทรัพย์ครั้งที่1ปี 2566 เมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน 2516 เพื่อพิจารณากำหนดเนื้อหาและรายละเอียดของวิธีการดำเนินประโยชน์เพื่อที่ได้รับที่ต้องเสียไปจากเงินค่าทดแทนที่ต้องลดลงหรือเพิ่มขึ้น โดยมุ่งหมายมุ่งเน้นให้มีสาระสำคัญครอบคลุมและสอดคล้องกับภารกิจของหน่วยงานต่างๆและเป็นมาตรฐานกลางสำหรับหน่วยงานต่างๆที่จะนำไปช่วยร่วมกันต่อไปในการประชุมมติเห็นชอบนะครับกำหนดให้การคำนวณดังกล่าวเนี่ย มีการสาระสำคัญดังนี้นะครับอันที่1นะครับที่ดินหรือการเวนคืนที่มีราคาสูงขึ้นจะต้องมีลักษณะสภาพทำเลที่ดีขึ้นด้วย หรือใช้ประโยชน์ได้มากขึ้นด้วยหรืออันทำให้ที่ดินนั้นมีราคาสูงขึ้นจากราคาที่กำหนดไว้อาทิเช่นที่ดินก่อนถูกเวนคืนไม่ติดถนนหรือคลองชลประทานแต่หลังจากเวนคืนทำให้ที่ดินแปลงนั้นติดถนนหรือคลองชลประทานหรือที่ดินก่อนถูกเวนคืนติดถนนขนาดเล็กแต่หลังจากเวนคืนทำให้ที่ดินแปลงนั้นติดถนนขนาดใหญ่หรือมีการปรับปรุงให้ดีขึ้น หรือแม้กระทั่งข้อที่2นะครับเป็นการกำหนดที่ดินที่เหลือจากการเวนคืนแต่มีราคาลดลง ต้องมีลักษณะและสภาพทำเลที่ตั้งด้อยลงหรือใช้ประโยชน์ได้ลดลงเช่นกันนะครับอันที่ทำให้ที่ดินนั้นมีราคาลดลงจากเดิมที่กำหนดไว้หากดำเนินกิจการตามวัตถุประสงค์แห่งการเวนคืนแล้วเสร็จเช่น ที่ดินบางส่วนที่อยู่ในบริเวณแบบก่อสร้างหรือทางยกระดับหรืออยู่บริเวณคอสะพานหรือทางขึ้นลงสะพาน หรือ ที่ดินที่มีรูปแบบที่ดินที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมจากสี่เหลี่ยมกลายเป็นสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมข้างหมูหรือหลายเหลี่ยมเสียรูปทรงการใช้ประโยชน์หรือจะเป็นที่ดินที่มีรูปลักษณะแปลงที่มีความแคบลึกหรือลดหรือเนื้อที่ลดลงนะครับเป็นต้นนะครับ นอกเหนือจากนี้นะครับ ก็ทางการประชุมก็ได้มีผ่านมติคณะกลั่นกรองนะครับคณะที่2ในวาระประชุมครั้งที่1/68 เมื่อวันที่9มิถุนายน2568เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมติครม.ก็เห็นชอบนะครับให้ดำเนินการตามนี้นะครับส่วนเนื้อหารายละเอียดข้อมูลสาระสำคัญ เดี๋ยวจะส่งให้ทางพี่น้องสื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรื่องที่2ครับ วันนี้ครับเป็นการมีการทบทวน แนวทางการประเมินของผู้บริหารหน่วยงานของภาครัฐนะครับวันนี้สำนักงานกพ.นะครับเสนอครม.นะครับพิจารณาขอความเห็นชอบในการทบทวนกรอบแนวทางการประเมินของผู้บริหารงานหน่วยรัฐนะครับ อันที่1นะครับคือเป็นการประเมินผลการปฏิบัติราชการตั้งแต่รอบประเมินที่1ประจำปีงบประมาณ2568วันที่1ตุลาคม2567จนถึง31มีนาคม2518นะครับกำหนดให้มีการประเมินในมิติด้านผลสัมฤทธิ์ขอการดำเนินในการวาระเร่งด่วนหรือภารกิจที่ถูกมอบหมายเป็นพิเศษเพิ่มขึ้นนะครับ ประกอบด้วยตัวชี้วัด2ตัวที่นำเสนอนะครับ1คือตัวชี้วัดของการเบิกจ่ายงบนะครับโดยให้น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 10% กับตัวชี้วัดที่2คือการดำเนินการวาระเร่งด่วนหรือภารกิจที่ถูกมอบหมายเป็นพิเศษนะครับแล้วก็มองว่ามีค่าน้ำหนักอยู่ที่ไม่เกินร้อยละ 20% ถ้าเกิดมีนะครับอันที่2นะครับขอมอบหมายให้ทางกพ.เป็นผู้พิจารณากำหนดหรือปรับปรุงแนวทางการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการพลเรือนสามัญผู้ดำรงตำแหน่งหัวหน้าส่วนราชการระดับกระทรวงหรือเทียบเท่านะครับให้มีความเหมาะสมโดยไม่ต้องเสนอครม.พิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยเนื้อหาสำคัญของหัวข้อในครั้งนี้นะครับเดิมครม.นะครับมีมติวันที่14กันยายน2564ให้เห็นชอบกรอบแนวทางของผู้ประเมินของหน่วยงานภาครัฐตามที่สำนักงานกพ.เสนอมาแล้วนะครับโดยประเมินส่วนใหญ่ก็จะเป็นในลักษณะ2มิติมิติที่1ก็คือมิติด้านผลสัมฤทธิ์หรือ performance นะครับโดยให้น้ำหนักอยู่ที่ 70% ส่วนมิติที่2ก็คือจะเป็นมิติของด้านสมรรถนะหรือ competency นะครับที่ 30% ในครั้งนี้นะครับมีการเสนอต่อกบล.ให้มีการกำหนดตัวชี้วัดเพิ่มเติมคือการเบิกจ่ายงบซึ่งเป็นตัวชี้วัดบังคับและเป็นกำหนดค่าน้ำหนัก10%ไว้ในมติการประเมินผลด้านผลสัมฤทธิ์ขอนะครับแล้วก็มีมอบหมายให้กรมบัญชีกลางและสำนักงานกพร.นะครับพิจารณาแนวทางประเมินปฏิบัติราชการของหัวหน้าหน่วยเจ้าที่ของงบตามที่คณะกรรมการติดตามเร่งรัดการเบิกจ่ายงบต่างๆและการใช้จ่ายของภาครัฐเสนอนะครับและก็ได้แจ้งเวียนเอกสารเหล่านี้เมื่อเดือนธันวาคมปี 2567 ให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วทางสำนักงานกพ.จึงเห็นควรให้มีการทบทวนมติครม.ในวันที่14กันยายน 2564 นะครับ ในส่วนที่เกี่ยวข้องเพื่อต้องการสอดคล้องและปรับสถานการณ์และบริบทการปฏิบัติงานของราชการปัจจุบันให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นและสอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันนะครับเพื่อการขับเคลื่อนตามนโยบายของรัฐบาลและก็ปฏิบัติภารกิจในส่วนของราชการให้บรรลุตามเป้าหมายสำเร็จได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับทั้งนี้ทั้งนั้น ที่วันนี้ที่คณะรัฐมนตรีนะครับแล้วก็ได้มีการประชุมหารือเพิ่มเติมนะครับและก็มีมติสรุปออกมาว่าอยากจะให้ทางกพ.นะครับยึดของปี 68 เหมือนเดิมก่อนในปี 68 ในครั้งนี้นะครับส่วนการพิจารณาการปรับเปลี่ยนเกณฑ์ตัวชี้วัด การเบิกจ่ายงบให้ไปใช้ของปีพิจารณาของปี 69 นะครับ เรื่องที่3นะครับก็จะเป็นเรื่องของการแต่งตั้งนะครับวันนี้นอกเหนือจากทางท่านรองสันติการพูดแล้วก็ยังมีอีกหลายกระทรวงเช่นกันนะครับวันนี้ขออนุญาตเริ่มต้นด้วยที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับวันนี้นะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับนำเสนอแต่งตั้งนายวินะ โรจน์ทรัพย์ส่งสุขนะครับอธิบดีกรมตรวจบัญชีสหกรณ์นะครับให้ดำรงตำแหน่งปลัดกระทรวงสำนักงานปลัดกระทรวงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทดแทนตำแหน่งผู้ดำรงตำแหน่งที่จะเกษียณอายุราชการตั้งแต่วันที่1ตุลาคม 2568 เป็นต้นไป นะครับ ท่านที่2นะครับ ก็จะเป็นรัฐมนตรีกระทรวงการคลังนะครับ เสนอแต่งตั้งนายพลจักรนิ่มวัฒนานะครับข้าราชการพลเรือนสามัญนะครับตำแหน่งเดิมคือรองผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจหรือสครนะครับเปลี่ยนให้ลงปรับให้ลงตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาด้านนโยบายยุทธศาสตร์ของสปกคแทนครับมีผลตั้งแต่วันที่6กุมภาพันธ์2568เป็นต้นไป ท่านที่3นะครับวันนี้ก็กระทรวงการท่องเที่ยวครับก็เสนอแต่งตั้งนะครับนาย พัฒพงศ์พงศกุลนะครับข้าราชการพลเรือนสามัญตำแหน่งรองอธิบดีกรมพลศึกษานะครับให้ดำรงตำแหน่งผู้ตรวจกระทรวงสำนักปลัดกระทรวงนะครับ กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาเพื่อทดแทนตำแหน่งที่ว่าง ตั้งแต่วันที่ทรงกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมตั้งแต่เป็นต้นไปนะครับ และท่านสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นการเสนอแต่งตั้งของข้าราชการ การเมืองนะครับของทางกระทรวงพาณิชย์นะครับวันนี้ก็เสนอแต่งตั้ง2ท่านนะครับท่านแรกคือนายพีรวัฒน์สมวงศ์นะครับให้ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านสุชาติชมกลิ่นนะครับและอีกท่านหนึ่งคือจ่าเอกยศสิงห์เหลี่ยมเลิศนะครับให้ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เช่นกันนะครับของท่านสุชาติชมกลิ่นนะครับและนี่คือทั้ง3เรื่องในวันนี้ครับ
กับเรียนท่านสื่อมวลชนนะครับในการประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งที่ 30 ที่จะมีขึ้นในวันอังคารหน้านะครับเลื่อนเวลาไปเป็นเวลา 13 นาฬิกาตรงนะครับที่ตึกบัญชาการ 1 ชั้น 5 เนื่องจากในวันดังกล่าวนั้นจะมีงานสโมสรสันนิบาตที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับจึงแจ้งท่านสื่อมวลชนให้ทราบว่าการประชุมครม.จะเริ่มต้นในวันอังคารที่ 29 กรกฎาคมนี้ในเวลา 13 นาฬิกาครับและทั้งหมดนี้คือการแถลงข่าวของการประชุมคณะรัฐมนตรีประจำวันนี้นะครับขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ